สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ iseeu พบกับผมชินชินวิทย์สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาท่านไปพบกับน้องๆนะครับ ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านการถ่ายภาพจนได้รับรางวัลการประกวดภาพถ่ายในสจลนะครับ ในหัวข้อความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จนะครับ ซึ่งจัดโดยส่วนสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆก็ได้รอเราอยู่แล้วนะครับ ไปพบกับน้องๆเขาเลยครับ ครับ สวัสดีครับ เชิญแนะนำตัวเลยครับ
ชื่อนายรพัฒน์บรรทุวนิชนะครับ ชื่อเล่นชื่อหมี เรียนอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ภาควิชานิเทศศิลป์สาขาวิชาการถ่ายภาพครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศครับ
ครับผมน้องหมีนะครับ
ครับ
ชื่อนายเพทายชมพนุชครับ เรียนอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ภาควิชานิเทศศิลป์ สาขาการถ่ายภาพ ได้รับรางวัลชมเชยครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุปวีพันธุมเสนนะครับ ชื่อเล่นชื่อวูดดี้ อยู่ชั้นปีที่ 2กำลังศึกษาอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ภาควิชานิเทศศิลป์สาขาการถ่ายภาพครับ ได้รับรางวัลชมเชยครับ
จากงานภาพถ่ายของเขานะครับ เรามาฟังแนวคิดในการนำเสนอผลงานเขาดีกว่าครับว่าเขามีแนวคิดอะไรที่สร้างสรรค์ผลงานนี้ออกมาได้นะครับ มาฟังจากทางด้านรางวัลชนะเลิศนะครับน้องหมีครับมีแนวคิดอะไรครับผม
ครับก็ พอได้โจทย์มาแบบความมุ่งมั่นเนี่ยก็คิดนะครับว่าความมุ่งมั่นเนี่ยของคนเราแบบจะสื่อออกมาทางไหนได้บ้างอะไรครับอย่างงานของผมเนี่ยก็จะ เน้นไปที่ดวงตาแววตาของแบบอะครับ แล้วก็ จุดเด่นก็คงอยู่ที่ location นะครับ
ครับผม
ครับ
location ของน้องหมีคืออะไรครับ
ก็เป็นห้องปั้นของภาควิชาวิจิตรศิลป์นะครับ
ห้องปั้นนะครับผมเน้นทางด้านดวงตานะครับทางด้านรางวัลชมเชยครับผม
ครับ ครับผม ครับ
ส่วนของผมในความคิดจะเป็นแบบเน้นความแบบมุ่งมั่นที่ว่าจะทำงานให้เสร็จแบบเพื่อส่งที่ส่งอาจารย์นะครับ แบบเน้นแววตาเน้นอารมณ์ด้วยอะครับ เพื่อที่จะสู่ความสำเร็จได้ครับ
แววตาและอารมณ์นะครับ
ครับของผมแนวความคิดของผมก็เหมือนกับว่าเอาแบบธรรมดาทั่วๆไปก็คือเหมือนกับส่วนใหญ่ที่คนจะมองก็คือการอ่านหนังสืออะครับแต่
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือแต่คราวเนี้ยมันเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยอ่านหนังสือส่วนใหญ่จะเจอที่อ่านเล่มเดียวผมก็เลยเหมือนกับว่าใส่ อะไรที่มากกว่าเล่มเดียวไป
เลยเป็นกล้องหนังสือใหญ่ๆมา
ใช่ครับ
สำหรับจุดเด่นของผลงานของแต่ละท่านนะครับว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับทางด้านน้องหมี
ครับ
จุดเด่นคืออะไรครับ
จุดเด่นก็คงเป็นเรื่องแสงนะครับแสงที่ใช้ในงานแล้วก็เรื่องสถานที่ที่เราเลือกอะครับ
ครับ
ก็มันแบบมันก็ช่วยส่งเสริมให้ภาพแบบดูน่ามีความน่าสนใจแล้วแบบโดดเด่นขึ้นมาครับ
มีทางด้านแสงเข้ามาประกอบนะครับผม
ส่วนของผมจุดเด่นก็คงที่บอกไปแล้วครับคือเป็นดวงตาและอารมณ์ที่แบบเน้นความมุ่งมั่นนะครับเพื่อให้มันเป็นจุดเด่นขึ้นมาครับ
ดวงตาและอารมณ์นะครับเป็นจุดเด่นของภาพงานนี้คุณวิดีครับ
ครับของผมก็โดยส่วนตัวแล้วก็จะเป็น compose นะครับว่าจัด หนังสืออะไรอย่างนี้กับแล้วก็กับคนด้วยแล้วก็เลือกสถานที่ด้วยครับเลือกมุมของ
ครับผม
ในสถาน
แต่ละภาพเนี่ยก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลที่ผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านได้เห็นแล้วก็ต้องอึ้งทีเดียวนะครับผมสำหรับน้องๆที่มาประกวดเนี่ยได้รับประสบการณ์อะไรบ้างจากการประกวดในงานนี้นะครับ
ประสบการณ์นะครับ ก็เป็นงานแรกๆเลยที่เข้ามาในมหาลัยแล้วเราส่งงานประกวดนะครับ ก็คงเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับที่ได้รับรางวัลในงานแรกเลยครับ
ครับผม
ก็มันเป็นงานถ่ายงานแรกครับมันคงจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกครับเพื่อว่าครั้งต่อไปเวลาในการประกวดจะได้แบบมีฝีมือมากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับส่วนของผมนะก็ประสบการณ์ที่ได้ก็เหมือนกับว่าจะได้ contact กับคน ได้สนิทขึ้นด้วยอย่างตอนแรกผมก็แบบรู้จักกันแต่คราวนี้พอได้มาแบบขอเขาอะไรอย่างงี้ก็
ก็จะได้ ความมากขึ้น
สนิทขึ้นด้วยครับ
นะครับ เราให้น้องๆนะครับได้เชิญชวนเพื่อนๆนะครับเข้ามาร่วมประกวดกันดีกว่านะครับน้องๆอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆในสถาบันพี่ๆมาประกวดไงอยากพูดอะไรเชิญชวนครับ
ก็ งานประกวดอะไรมันเป็นก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทางสารนิเทศเขาจัดนะครับผมว่ามันก็เป็นโอกาสที่เราควรจะเข้าร่วมที่ควรจะทำเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องยากครับ การถ่ายภาพมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวครับ ครับผม
ครับ
คงเชิญชวนว่ามันอยากถ้าอยากถ่ายภาพเก่งๆก็ต้องฝึกไว้อะครับเพื่อว่าหาประสบการณ์ด้วยแล้วก็ ถ้าอยากถ่ายภาพเก่งๆก็ต้องลงประกวดเยอะๆครับมันเหมือนกับประสบการณ์ที่เราจะได้ถ่ายภาพให้เก่งขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับคำว่านักศึกษาครับคือใครๆเขาฟังแล้วมันก็เหมือนเป็นนักศึกษาอยู่ซึ่งมันเหมือนกับว่านักศึกษามันสามารถทำอะไรก็ได้เพื่อเหมือนกับเป็นมันเหมือนเป็นการศึกษาครับก็ ว่าในช่วงเวลา4 ปีนี้มันผ่านไปเร็วอะครับคือเหมือนกับว่า กอบโกยเก็บประสบการณ์เยอะๆครับโดยเฉพาะกับการประกวดนะครับมันได้อะไรที่แบบเยอะมากกว่าในห้องเรียน
ในวันนี้นะครับเราก็ได้มารู้จักกับน้องๆนะครับที่มีความรู้ความสามารถนะครับทางด้านการถ่ายภาพนะครับซึ่งน้องๆก็เก่งนะครับแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศมาด้วยนะครับเราก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆทุกชั้นปีเลยนะครับร่วมกันนะครับหาเวทีนะครับโชว์ความสามารถนะครับและพวกเรานะครับจะติดตามพวกคุณไปทุกที่ครับผมและมาพบกับพวกเราใหม่ครับกับรายการ iseeu ครับ